ครับ
นี่คืออะไรวะ
อะไรครับ ตัวยึด GoPro ครับ
ยึดอะไรนะ
ยึดกล้องครับ
กล้องมันจะส่งไปทางไหน
ส่งทางคอมทางมือถือ
อันนี้กล้องอะไร
ครับ
บันทึกได้กี่ชั่วโมง
สองแล้วแต่เมมมันครับ3 ชั่วโมงครับ
อย่าเลยทุกคนคนอย่างเยอะดู คนอย่างเยอะ เชียร์ชิบหาย
ยังเยอะ จอดข้างR15แล้วกัน โอเคครับผม ไว้เจอกัน เหี้ยแหล่งรวมรถ ที่นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวกูเปิดคลิปแป๊บ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปแยกกันต่อกับบัก สหายเอ็นเข้มนะครับผมนะ นี่นะครับผมมีบอก <laughs> นะครับ วันนี้คงแบบ กลับเร็วนิดนึงนะครับผม ครูครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็ อาจารย์ CB 150นะครับผม วันนี้เข็นยาวๆครับ หอบแดกแล้วครับจังหวะนี้ เข็นยังไม่ถึงไหนเอาขาลากแล้ว ก็สหายเข้มอยู่ข้างหน้า โอ้โห คนอย่างเยอะอะ ดูข้างหน้าดิครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นบ่าย 3จะ4 โมงแล้วนะครับผม ฮะ คนอย่างเยอะ ไม่รู้จะเยอะไปไหน โอ้โหรถยังเยอะ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ออกมาจากโรงเรียนแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ ออกจาก วิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยมันอาจจะแบบวุ่นวายนิดหน่อยนะครับผมรถแม่งโคตรเยอะนะครับผม โอเคครับผม เฮ้ยก็ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา7 โมงนะครับผม ทุย7 โมงเหี้ยเลย <laughs> เป็นเวลาบ่าย 3:30เราก็ออกมาจากโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้างในอาจจะวุ่นวายนะครับผมอาจจะแบบพูดซ้ำมาเรื่อยเปื่อยนะครับผมก็ไม่รู้ จะตะคอกทำไมอะโหล ก็ข้างหน้าก็จะเป็นพี่เข้มนะครับสหายเข้มนะครับผม นี่เป็นไงหล่อนะ ทำไมมึงหล่อจังวะเพื่อน นะครับผมเอ้ยใจเย็นตกใจหมดจิ๊ด ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งเพื่อนกันนะครับผม ส่งเพื่อน ที่ปั๊มน้ำมันอะไรไม่รู้นะครับผม ผมก็ ไม่รู้แหละนะครับผมเอ้ยเบรกก่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น นี่ก็สหายเข้มโอ้สุดจัดอะครับ นะผมอาจจะไม่ค่อยพูดก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม เพราะว่า ผมก็ขับรถเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปส่งเพื่อนกัน ก็วันนี้เราก็น่าจะถึงบ้านสักประมาณ ไม่รู้ นะครับผม คนอย่างเยอะเมื่อกี้แม่งโคตรวุ่นวายอ่ะ นี่ครับสหายเข้มครับผม <laughs> ไม่ มันเลนกว้างอยู่ แบตกล้องมันจะถึงไหมเนี่ยฮัลโหล ก็น่าจะถึงอยู่แหละกลับบ้านไป โอ้โหดูทัวริงเพื่อนมึงดูทัวริงดูเพื่อนสวยนะเพื่อนกูว่า จะพาไปส่องสาวชุมแพศึกษานะเพื่อนทุยนะครับ ไปเพื่อนยาวๆ นี่ก็เป็นสาวชุมแพศึกษานะครับ นะครับผม นี่เป็นไงเป็นไง สหายเข้มเย็นเท่โคตรจ้าบอ่ะทุกคน ยังรออ่ะ นี่เป็นไง โอ้โห ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับผมเราก็ จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกนะครับก็ฝากกระทืบไลค์ให้ได้สัก20ก็พอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้ใหม่ตลอดเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบจะทำแนวเดียวนะครับผมก็เห็นว่าก็จะทำให้หลายแนวอยู่นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวบอกลาเพื่อนก่อนนะครับผม เจอกัน ก็มาส่งเพื่อนกันแล้วนะครับเพื่อนมันก็บ้านอยู่แม่งโคตรไกลนะครับทุกคน